500 ชาติ กกัณฏกชาดก ชาดกว่าด้วยกิ้งก่าได้ทรัพย์ ในสมัยพุทธกาลเมื่อครั้งที่พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารทรงปรารภพระปัญญาบารมีของพระองค์ในอดีตชาติแล้วจึงทรงตรัสพระธรรมเทศนาดังนี้ วันหนึ่งขณะที่ภิกษุทั้งหลายอยู่ในโรงธรรมสภานั้นได้มีการสรรเสริญพระปัญญาบารมีของพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าพระองค์ทรงเป็นผู้มีปัญญาบารมีมาก
ญาที่ยิ่งใหญ่เหลือเกิน พระองค์สามารถที่จะปราบวาทะของผู้อื่นได้ทำคนเหล่านั้นให้สิ้นพยศและได้ประทานบรรพชาให้ตั้งอยู่ในมรรคผลทั้งนี้ก็เพราะพระองค์ทรงมีพระปัญญาที่ลึกซึ้งนั่นเอง
เมื่อก่อนข้าก็เคยหลงผิด แต่พระองค์ทำให้ข้าเห็นธรรมแล้วออกบวชในพระศาสนา
นับว่าพวกเราโชคดีจริงๆ ที่มีศาสดาเป็นผู้มีปัญญา
ในขณะที่ภิกษุทั้งหลายสนทนากันอยู่นั้นพระพุทธองค์ก็เสด็จผ่านมาถึงทรงทราบว่าภิกษุทั้งหลายสนทนากันเรื่องพระปัญญาบารมีของพระองค์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แต่ในบัดนี้เท่านั้นที่ตถาคตมีปัญญา แม้ในอดีตกาลเมื่อญาณยังไม่แก่กล้า ขณะที่กำลังบำเพ็ญบูรพจริยาเพื่อพระโพธิญาณอยู่ เราก็เป็นผู้มีปัญญามาแล้วเหมือนกัน ครั้นตรัสเสร็จแล้วพระพุทธองค์ทรงประทับนิ่งอยู่เหล่าภิกษุทั้งหลายจึงกราบทูลวิงวอนให้ทรงประกาศเรื่องราวแต่หนหลังจึงทรงนำอดีตนิทานมาแสดงดังนี้ ในอดีตกาลมีพระราชาพระนามว่าวิเทหะเสวยราชสมบัติอยู่ในกรุงมิถิลาแคว้นวิเทหะ พระเทวีของพระองค์มีพระนามว่าอุทุมพรเทวี ต่อมาพระองค์ได้มโหสถมารับราชการเขาเป็นอำมาตย์ที่ทรงโปรดปรานมาก
ข้าขอแต่งตั้งเจ้าให้เป็นอำมาตย์คอยรับใช้ข้าอย่างใกล้ชิด
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
วันหนึ่งเมื่อพระเจ้าวิเทหราชเสด็จไปพระราชอุทยานกับมโหสถบัณฑิต
วันนี้อากาศดีเหมาะแก่การเดินเที่ยวชมอุทยาน เจ้าว่าจริงไหมมโหสถ
จริงดังที่พระองค์ตรัสพระเจ้าค่ะ
ในขณะนั้นมีกิ้งก่าตัวหนึ่งอยู่บนปลายเสาค่าย มันเห็นพระราชาเสด็จมาก็ลงจากเสาค่ายมาหมอบที่แผ่นดินแล้วทำการผงกหัวอยู่ไปมา
งึกงึกงักงักมันเป็นงึกงึกงักงัก
พระราชาทรงทอดพระเนตรเห็นอากัปกิริยาของกิ้งก่านั้นก็ทรงสงสัยจึงได้ตรัสถามแก่มโหสถ
มโหสถเอ๋ย เจ้าดูกิ้งก่าตัวนั้นสิ มันทำอะไรของมันกัน
กิ้งก่ากำลังถวายตัวแด่พระองค์อยู่พระเจ้าค่ะ
<laughs> แม้แต่กิ้งก่าก็ยังถวายตัวแก่ข้างั้นหรือ
พระองค์ทรงมากด้วยพระบารมี แม้แต่กิ้งก่าตัวนี้ก็ยังยำเกรงต่อพระองค์พระเจ้าค่ะ
จริงดังเจ้าว่า เมื่อมันถวายตัวก็จงให้ทรัพย์แก่มันเถิด
ขอเดชะ กิ้งก่าไม่ต้องการทรัพย์ ขอเพียงพระราชทานแค่เนื้อก็เพียงพอแล้ว
ถ้าเช่นนั้นข้าจะให้เนื้อแก่มันวันละ1 มาสกก็แล้วกัน
พระราชาทรงรับสั่งโปรดให้ราชบุรุษซื้อเนื้อให้แก่กิ้งก่าวันละกึ่งมาสกะ ทุกวันเจ้ากิ้งก่านั้นก็จะมาคอยรับเนื้อที่ได้รับพระราชทาน
อ้าวนี่เนื้อกึ่งมาสกะของเจ้า
อืม อร่อยอร่อยได้กินเนื้อทุกวันแบบนี้สบายเลยเรา
ทุกเช้าราชบุรุษจะต้องไปยังตลาดเพื่อซื้อเนื้อกึ่งมาสกะนี้มาให้แก่เจ้ากิ้งก่า
วันนี้รับอะไรดีละท่าน
ขอเนื้อครึ่งมาสกะเท่าเดิม
ท่านมาซื้อเนื้อครึ่งมาสกะทุกวันไปทำอะไรหรือ เนื้อแค่นี้จะพอกินได้ยังไง
ข้าเอาไปให้กิ้งก่ากินนะเจ้าอย่าถามมากข้ามีธุระต้องรีบไป
ต่อมาวันหนึ่งเป็นวันอุโบสถซึ่งในวันนี้จะไม่มีการฆ่าสัตว์ราชบุรุษจึงไม่สามารถหาเนื้อมาให้กิ้งก่าได้
วันนี้เจ้าไม่ขายเนื้อหรือ
วันนี้เป็นวันอุโบสถ งดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่มีที่ไหนเขาขายเนื้อกันหรอก
โถ่เอ้ย แล้วนี่ข้าจะทำยังไงดีล่ะเฮ้ยนี่ข้าต้องวุ่นวายแบบเนี้ย เพราะเจ้ากิ้งก่าตัวนั้นแท้ๆ
ราชบุรุษถือเงินกึ่งมาสกะนั้นแต่ก็ไม่สามารถหาเนื้อมาให้กิ้งก่าได้ระหว่างที่กำลังเดินเข้าออกร้านขายเนื้ออยู่นั้นราชบุรุษก็คิดบางอย่างขึ้นมาได้
หาเนื้อไม่ได้แล้วเงินเนี่ยจะทำยังไงเอ๊เงินนี่ข้ารู้แล้ววันนี้ไม่ได้กินเนื้อก็เอาเงินนี้ไปก็แล้วกัน <laughs>
ราชบุรุษกลับจากตลาดแล้วก็เอาเหรียญกึ่งมาสกะนั้นมาเจาะรูตรงกลางแล้วร้อยด้วยด้ายเอามาผูกไว้เป็นเครื่องประดับที่คอกิ้งก่า
วันนี้ข้าหาเนื้อให้เจ้าไม่ได้ เอาเงินนี้ไปแทนแล้วกัน
เอ๊ะอะไรวะ เออใส่แล้วก็เท่ดีเหมือนกันแฮะ <laughs>
ด้วยเหรียญกึ่งมาสกะนั้นทำให้เจ้ากิ้งก่าลำพองถือตัวเสมือนมันมีทรัพย์มากมายเพราะอาศัยทรัพย์ที่ห้อยคอนั่นเอง
ข้ารวยแล้ว <laughs> ตอนนี้ข้าเป็นกิ้งก่าที่รวยที่สุดในเมืองนี้ <laughs>
เฮ้ย พวกเราดูนั่นสิ น่าหมั่นไส้จริงๆ
น้อย ชูคออวดอยู่นั่นแหละ มันคงคิดว่าตัวเองมีทรัพย์เท่าพระราชาสินะ
กิ้งก่าทั้งหลายไม่ต้องอิจฉาไม่ต้องอิจฉา ข้ายินดีให้พวกเจ้าคอยติดตามข้าก็ได้นะ <laughs>
ข้าไม่เอาด้วยหรอก เชิญเจ้าบ้าไปคนเดียวเถอะ
นั่นสิ ไปกันดีกว่า อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ครั้นในเวลาต่อมาเมื่อพระราชาได้เสด็จมายังพระราชอุทยานก็ทรงมองหาเจ้ากิ้งก่าตัวนั้น
มโหสถ เจ้ากิ้งก่าตัวนั้นมันหายไปไหนซะแล้วล่ะ
มันอยู่บนเสานั่นแหละพระเจ้าค่ะ
เจ้ากิ้งก่านั้นแม้เห็นว่าพระราชาทรงเสด็จมาก็ไม่ได้ลงจากปลายเสาค่ายเพื่อทำความเคารพพระราชาเช่นเดิมด้วยเพราะมันเข้าใจว่าตนเองมีทรัพย์
<laughs> ตอนนี้ข้ามีทรัพย์เสมอพระราชาแล้ว ข้าจะไม่ต้องลงไปหมอบกราบทำความเคารพใครอีก <laughs>
พฤติกรรมของเจ้ากิ้งก่าที่เปลี่ยนไปนั้นสร้างความสงสัยให้แก่พระราชาเป็นอย่างยิ่งเพราะไม่เพียงจะไม่ลงมาแล้วมันยังยกหัวร่อนไปมาบนปลายเสาค่ายอีกด้วย
มโหสถ ทำไมเจ้ากิ้งก่าตัวนั้นมันถึงไม่ลงมาหมอบเคารพข้าเหมือนแต่ก่อน เจ้ารู้หรือไม่ว่ามันเป็นเพราะอะไร มันถึงได้ทำตัวกระด้างถือตัวเช่นนี้
ลำดับนั้นมโหสถบัณฑิตเมื่อตรวจพิจารณาด้วยปัญญาแล้วจึงรู้ว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถโดยปกติจะไม่มีการฆ่าสัตว์ราชบุรุษเมื่อหาเนื้อไม่ได้จึงเอาทรัพย์กึ่งมาสกะซึ่งเป็นค่าอาหารนั้นมาผูกคอให้มันแทนเพราะอาศัยทรัพย์นี่เองจึงทำให้กิ้งก่าเกิดความถือตัว
เจ้ากิ้งก่านี้ได้ทรัพย์กึ่งมาสกะซึ่งไม่เคยได้มาก่อนมันจึงคิดว่าตัวเองมีทรัพย์ทัดเทียนกับพระองค์พระเจ้าค่ะ
พระราชาทรงสดับคำตอบแล้วจึงเรียกราชบุรุษมาซักถามก็ได้รับความจริงตรงดังคำของมโหสถทำให้เลื่อมใสในสติปัญญาของมโหสถยิ่งนัก
ดีมาก เจ้าไม่ได้ซักถามใครๆเลย แต่สามารถรู้นิสัยและจิตใจของกิ้งก่าได้อย่างถูกต้อง ดีละ ข้าจะมอบรางวัลให้แก่เจ้า
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
พระราชาทรงพระราชทานสวยที่เรียกเก็บค่าผ่านประตูเมืองทั้งสี่แก่มโหสถบัณฑิตแต่ด้วยความกริ้วที่มีต่อกิ้งก่านั้นจึงทรงรับสั่งให้ทหารจับกิ้งก่ามาฆ่าทิ้งเสียแต่มโหสถได้ทูลทัดทานเอาไว้
น้อย เจ้ากิ้งก่าบังอาจนัก คิดจะทำตัวเสมอข้า
ธรรมดาของสัตว์เดรัจฉานย่อมโง่เขลาไร้ปัญญาติดหลงในทรัพย์ขอพระองค์โปรดประทานอภัยโทษให้แก่มันเถิดพระเจ้าค่ะ
จริงของเจ้า ถ้าอย่างนั้นข้าก็จะไว้ชีวิตมัน
พระเจ้าวิเทหราชทรงยกโทษให้แก่กิ้งก่านั้น ครั้นพระศาสดาทรงนำชาดกนี้มาตรัสเล่าแล้วทรงประชุมชาดกว่า พระเจ้าวิเทหราชในครั้งนั้นได้มาเป็นกาลุทายีภิกษุในบัดนี้ ส่วนมโหสถบัณฑิตก็คือเราตถาคตในบัดนี้แหละ